สวัสดีค่ะ คนเกิดปีมะโรงทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงคนเกิดปีมะโรงค่ะ ประจำเดือนกันยายน 2566 นะคะ มีเรื่องการงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพค่ะ ให้ทุกท่านได้นะนำไปเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ เราจะได้เตรียมความพร้อมว่านะสถานการณ์ไหนนะปัญหาอะไรบ้างที่มีแนวโน้มที่จะเกิดกับเราในช่วงเดือนกันยายน หรือว่าจะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นนะคะไพ่ออกมาดีทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ส่วนไพ่ออกมาในทิศทางที่เป็นลบนะคะ ก็ขอให้นะเรา มองไปในแง่เขาเรียกว่าถือว่ามองไปในแง่ดีว่าเราจะได้เตรียมพร้อมรับมือจะได้มีแผนสำรอง 1 2 3 4 เอาไว้นะคะทำให้ดีที่สุดเต็มกำลังความสามารถเราค่ะ เนื่องจากเป็นการเปิดไพ่โดยรวมดูดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว จึงขอให้คนเกิดปีมะโรงทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปรับชมกันเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ใช้ไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลประกอบกันค่ะสำหรับคลิปนี้ มาดูในเรื่องการงานกันก่อน การงานนะคะ อันนี้จะเป็นภาพรวมนะคะใบแรกจะเป็นภาพรวมในเดือนกันยายน คนเกิดปีมะโรงนะตัวคุณเองต้องบอกว่านะเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ คนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของค้าขายเรื่องของการลงทุนนะทำธุรกิจส่วนตัวจะโดดเด่นมากๆนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะดวงการงานของคุณก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคอยที่จะช่วยเหลือคอยสนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมันเหมือนกับว่านะพอดวงการงานดีไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็จะดีเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะต้องใครที่เหมือนกับว่าเจอปัญหาติดขัดนะคะอาจจะต้องมีแหละนะอาจจะ กราบไหว้ขอพรนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดในรายละเอียดดูกันก่อน ทาโร่นะคะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไพ่ทาโร่นะคะเดือนกันยายนค่อนข้างที่สบายๆนะคะณภาพรวมเดี๋ยวแม่หมอขออนุญาตปรับนิดนึง โอเคนะคะจะมืดลงนิดนึงนะไพ่จะได้ชัดนะคะณภาพรวมนะคะทั้งทาโร่ทั้งออราเคิลเนี่ยนะถือว่าทุกอย่างราบรื่นเป็นไปในทิศทางที่ดีมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะได้ในสิ่งที่คุณต้องการในเรื่องของการงานนั้นในเรื่องราย <laughs> ขออภัยค่ะรัวละนั้นในรายละเอียดเนี่ยนะอาจจะมีประเด็นที่เราจะต้องเตรียมพร้อมที่จะรับมือนะคะ โอเค ช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะโปรเจกต์เยอะไอเดียเยอะมากๆนะคะสำหรับคนเกิดปีมะโรงอันนั้นก็อยากจะทำอันนี้ก็อยากจะทำนะคะคุณนะคาดหวังถึงผลลัพธ์ของงานถึงความสำเร็จนะคะแล้วก็อาจจะคาดหวังเกินจริงไปนิดนึงนะแต่ว่าด้วยความที่คาดหวังจนเกินไปแต่ว่าอาจจะพอลงมือทำอย่างจริงจังนะมันมีปัญหานะคะเราอาจจะต้องใช้พลังมากขึ้นนะจะได้ความเข้มแข็งได้ใช้การจัดการที่เด็ดขาดซึ่งเรายังไม่มีตรงนั้นนะคะการตัดสินใจที่เด็ดขาดก็ยังไม่ได้มีการลงมือตัดสินใจหรือยังไม่ได้การลงมือทำนะคะนะแถมช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย คุณจะต้อง เข้มงวดหรือวางแผนนะคะจัดระเบียบต่างๆแล้วก็ต้องใช้ความอดทนสูงมากเพราะว่านะคะมันมีปัญหาความขัดแย้งภายในนะความขัดแย้งภายในนะอาจจะปัญหาภายในองค์กรนะคะ นะมีคู่กรณีนะมีการทำงานเป็นทีมอาจจะมีปัญหานะคะนะการทำงานเป็นทีมมีปัญหาอาจจะบางทีหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอาจจะมีการเขาเรียกว่าเลือกที่รักมักที่ชังนะเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะนะทำไม ไม่โอเคเลยประมาณนี้เนาะนะอาจจะต้องเข้มงวดในเรื่องของการรับมือกับตรงนี้นะคะนะแต่ว่าถามว่าคุณจัดการได้ไหมนะคะคุณจัดการได้นะคะแต่ว่าคุณต้องอดทนใจเย็นๆไม่ต่อปากต่อคำนะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือจากกับคนที่แบบว่านะอยู่เหนือกว่าเราอะค่ะนะอาจจะต้องขยันให้มากขึ้นนะคะ แต่จริงๆแม่หมอว่าคุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่บางทีเราคิดไปเองด้วยนะคะผู้ใหญ่จริงๆแล้วผู้ใหญ่เขาสนับสนุนคุณอยู่นะผู้ใหญ่สนับสนุนแต่คุณอาจจะต้องเข้าหาผู้ใหญ่ให้มากขึ้นนะคะนะเข้าหาแบบคนที่ขยันขันแข็งแบบคนที่นะมีความสามารถในการบริหารจัดการหน่อยนะคะอดทนนะคะอดทน ทีนี้ช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะนะครึ่งเดือนหลังเนี่ยถือว่าการทำงานเป็นทีมเริ่มดีขึ้นละนะการทำงานเริ่มดีขึ้นนะคะมีการประสานงานกันโน่นนี่นั่นนะคะไอ้ที่เคยมีปัญหาบางทีมีปัญหาทะเลาะมีปัญหาขัดแย้งกันก็จะเริ่มแบบว่านะเริ่มลงตัวเริ่มนิ่งมากขึ้นการต่อปากต่อคำกันไม่มีละ คือเริ่มมีสติแล้วก็เริ่มกลับมาคืนดีกันจากที่แบบขัดแย้งนะคะเริ่มกลับมาคืนดีกันแล้วนะเพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่าช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีทำงานอย่างมีความสุขเราเองเราใช้สติปัญญานะคะนะทุกสิ่งทุกอย่างดีผู้หลักผู้ใหญ่นะการสนับสนุนทั้งจากเพื่อนร่วมงานจากหุ้นส่วนนะทุกอย่างมันดูดีไปหมดเลยนะคะความขัดแย้งก็นิ่งไปแล้วนะกลับมาดีกันนะคะเหมือนเดิมนะเอาเป็นว่า ในเรื่องของการงานถือว่าดีและมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ทีนี้สำหรับเรื่องของการงานนะคะมีเคล็ดลับเสริมดวงนะคะจากไพ่ออราเคิลนะคะเคล็ดลับเสริมดวงสำหรับเดือนกันยายนนะคะนะการบูชาการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะประจำตัวประจำบ้านประจำร้านนะคะนะเรียกได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยทำให้นะคะเรื่องของการงานของคุณเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะลองดูนะคะ ต่อไปเรื่องของการเงินค่ะ แม่กุมขมับมาเลยทีเดียว จะเบี้ยวหน่อยนะคะ มาดูทาโร่นะคะการเงินคนเกิดปีมะโรงค่ะกันยายน ขอเปิดให้หมดก่อนนะคะ จะว่าไปในส่วนของรายละเอียดนะคะตลอดเดือนกันยายนเนี่ยมันจะไม่มีไพ่ที่เกี่ยวกับการเงินโดยเฉพาะขึ้นมานะคะแต่ว่าก็ถือว่านะลงตัวแล้วก็ไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรมากมายนักนะคะแต่ว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะกังวลใจนะคะอาจจะ เป็นความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของภาระหนี้สินนะคะคุณอาจจะกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะฉันจะเคลียร์หนี้ยังไงฉันจะจัดการยังไงนะบางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะคะนะทาโร่ออกมาดีนะมันบ่งบอกถึงว่านะสิ่งที่คุณทำมาโดยตลอดเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณเคยมีปัญหาการเงินมาโดยตลอดแต่ถ้าคุณปรับแนวคิดปรับการกระทำวางแผนการเงินใหม่นะคะวางแผนการเงินใหม่ทั้งวางแผนในเรื่องของรายรับวางแผนในเรื่องของรายจ่ายนะไม่ต้องมานั่งเครียดนะคะแค่เราแบบว่าพยายามที่จะเคลียร์หรือจัดการทุกอย่างให้มันลงตัวนะหรือปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้เงินอะไรของเราเนี่ยนะคะมันจะทำให้การเงินของคุณพลิกฟื้นได้นะคะ กันยายนนี้เป็นโอกาสที่คุณจะพลิกฟื้นในเรื่องของการเงินได้แล้วเพราะฉะนั้นมาดูกันว่าเราต้องปรับเปลี่ยนตรงไหนแล้วก็ต้องแก้ไขตรงไหนบ้างนะ ครึ่งเดือนแรกนะคะนะ ถือว่าไม่เดือดร้อนนะคะในส่วนของทาโร่นี่สบายเลยนะคะนะมีเงินใช้มีเงินจ่ายนะคะเงินจากความรู้นะคะจากความรู้จากความเชี่ยวชาญจากสิ่งที่คุณร่ำเรียนมานะรวมถึงจากการที่ มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่คอยให้การที่จะส่งเสริมสนับสนุนคุณนะคะนะแต่ทีนี้ปัญหาคือ <laughs> Oracle นะ Oracle บ่งบอกถึงปัญหาว่าใช้จ่ายตามใจตัวเองเกินไปนะคะนะติดหรู <laughs> ติดหรูติดช้อปปิ้งนะของที่ไม่จำเป็นนะคะแล้วซึ่งคุณเองคุณจะมองถึงภาพลักษณ์อ่ะ คือเล็กๆอ่ะไม่ได้นะหรือว่า ไอ้สินค้าทั่วๆไปของทั่วๆไปไม่ได้นะต้องเด่นต้องดีนะมันออกแนวเนี้ยเลิศหรูไฮโซเลยทีเดียวนะคะนี่แหละนี่มันจะดึงดูดเงินของเราไปนะคะนะแล้วก็ต้องระวังด้วยนะโดนเอาเปรียบในเรื่องของเงินเงินทองทองโดนเอาเปรียบโดนหลอกมิจฉาชีพนะคะหรือว่านะเราเองเราประมาทอาจจะทำให้เสียเงินเสียทองได้นะมีคนมาเอาเปรียบนะคะนี่คือสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนแต่ภาพรวมนะคะภาพรวมถ้าเราปรับเปลี่ยนหรือเราไม่ประมาทในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะหรือแม้กระทั่งเรื่องของการหาเงินหาทองเนี่ยนะก็ น่าจะ ไอ้ปัญหาเหล่านี้มันอาจจะไม่เกิดขึ้นนะคะนี่คือ ข้อดีของการที่เวลาที่เราดูคลิปล่วงหน้าเราก็จะได้ระมัดระวังนะ ครึ่งเดือนหลังนี่ดีเลยค่ะนะคนค้าขายอาจจะดูเงียบๆบ้างนะคะรายรับที่เข้ามาอาจจะดูเงียบๆบ้างแต่ว่านะทุกสิ่งทุกอย่างมันดูลงตัว นะคะมันดูลงตัวมันเหมือนกับว่าตัวคุณเองนะคุณพอใจนะคุณเริ่มปรับคุณพอใจนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับที่เราทุ่มเทมาเงินมันก็จะออกนะเงินมันก็จะได้แล้วก็มันเป็นออราเคิลมันออกมานี่แบบว่าสบายเลยมั่งคั่งมั่นคงแล้วก็มีจับจ่ายใช้สอยนะมีความสุขนะมีความสุขกับสภาวะการเงินหรือสถานการณ์การเงินของตัวเองนะคุณมีใช้จ่ายตัวเองคุณดูแลคนใกล้ชิดได้ด้วยนะคะมันมาถึงจุดที่คุณได้ข้อสรุปว่าคุณจะหาเงินจากไหนและคุณจะใช้เงินอย่างไรมันก็เลยลงตัวนะคะนะไม่ต้องกังวลใจว่าเอ๊ะนะการเงินมันจะเข้ามาน้อยต่อให้เงินน้อยคุณก็จะรู้ว่าคุณจะจ่ายเงินอย่างไรคุณจะใช้จ่ายอย่างไรเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีเขาเรียกว่าลงตัวนะคะเนาะทีนี้นะในส่วนของ เรื่องของการที่จะทำบุญเสริมดวงเรื่องของการเงินนะหลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่า <coughs> เรามีความเชื่อด้านนี้เนาะเรามีความเชื่อเราก็อยากที่จะทำบุญที่จะเสริมดวงการเงินของเราหรือบางท่านอาจจะอยากจะเสริมดวงโชคลาภนะคะด้วยหน้าไพ่ นี่เลยค่ะ มือเลย <laughs> เนี่ย การปฏิบัติธรรมนะคะถือศีลปฏิบัติธรรมนะจะช่วยที่จะเสริมดวงในเรื่องของการเงินนะคะเนี่ยเห็นไหมนะเงินเพียบเลยนะคะช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะนะความสมบูรณ์พูนสุขนะคะนะการที่จะเรา ปฏิบัติธรรมนะคะก็จะช่วยที่จะเสริมดวงการเงินโชคลาภได้นะคะลองดูนะคะ3วัน5วัน7วันนะคะตามที่เราสะดวกค่ะ ถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ ศีล5ศีล7แล้วแต่เราสะดวกเลยค่ะ มาดูเรื่องของความรัก กันยายนนะคะความรักคนเกิดปีมะโรง ไพ่ออราเคิลนี่จะเป็นไพ่โชคดีมีสุขนะคะเป็นไพ่สำรับใหม่ มันก็จะยังมีติดติดกัน โอเค ในส่วนของทาโร่นี่จะมีแต่ไพ่เงินกับไพ่งานขึ้นมาเต็มเลยนะคะในเรื่องของความรักนะในส่วนของ Oracle ก็เช่นเดียวกันเนาะนะไอความรู้สึกหรือเรื่องของหัวใจความโรแมนติกอะไรมันไม่มาเลยนะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าเราควรจะโฟกัสให้ถูกเรื่องนะคะในเดือนกันยายน มาดูในเรื่องของคนโสดกันก่อนนะคะภาพรวมนะคะแม่หมอมองว่ายังโสดอยู่เหมือนเดิมนะตัวคุณอาจจะค่อนข้างรู้สึกเหมือนกับว่าเรามีปัญหาอื่นในชีวิตที่ต้องจัดการนะตัวคุณเองอาจจะมีมาคุยๆบ้างแหละนะคะอาจจะมีมาคุยๆนะคะแต่ว่าจะเป็นการคุยแบบคนที่อยู่คนละสังคม ฐานะแตกต่างกันนะคนที่มันมีช่องว่างมีระยะห่าง มีเป็นอะไรที่เหมือนกับ ไม่สมดุลกันเท่าไหร่นะคะก็ต้องพูดกันตามตรงตามหน้าไพ่นะเราไม่ได้บูลลี่กัน <coughs> ก็เลยยังไม่อาจจะยังไม่เหมาะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะนะแล้วก็ยังอยู่ในสภาวะที่ต้องพยายามที่จะจัดการปัญหาในเรื่องของความมั่นคงของตัวเองมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะอะไรประมาณนี้เนาะบางท่านก็ยังอยากที่จะอยู่แบบโสดๆไปก่อนนะคะยังหวงความโสดของตัวเองอยู่ ครึ่งเดือนแรกค่ะนะสำหรับคนโสดเองเนี่ย โอกาสที่จะเจอคนที่เข้ามาคุยนะมีนะแล้วก็ ใกล้เคียงกับทาโร่ออกมาใกล้เคียงกับ Oracle นะคะเป็นคนที่มีความแตกต่างกันกับคุณค่อนข้างเยอะนะคะคนละสายงานนิสัยใจคอแตกต่างกันพื้นเพแตกต่างกันนะฐานะแตกต่างกันนะเพราะฉะนั้นถามว่ามันถูกสเปคกันหรือเปล่าไม่ถูกสเปคกันนะคะนะอาจจะเราดูด้อยกว่าเขาหรือบางทีเขาดูด้อยกว่าเรานะอันนี้ก็เป็นไปได้นะแล้วก็ มันก็เลย การที่จะพัฒนาหรือการที่จะ รู้สึกว่าชอบหรืออะไรก็เลยอาจจะยังน้อยอยู่นะคะก็เหมือนกับเล็งๆกันอะเล็งๆแต่ว่ามีโอกาสมาทางสายงานนะคะหรือบางทีคุณอาจจะเจอคนคนนี้นะได้มีการเริ่มต้นพูดคุยทักทายกันช่วงที่ไปเดินทางไปอบรมไปสัมมนาอะไรแบบนี้นะคะนะเป็นกลุ่มเนาะนะโอกาสที่จะเจอคนที่ มีลับลมคมในนะคะนะเหมือนกับว่าภายนอกก็ดูดีแต่จริงๆอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาปิดบังเราอยู่มีเรื่องโกหกนะคะเหมือนกับว่าภายนอกดูดีแต่ข้างในอาจจะไม่ดีอย่างที่เราเห็นก็ได้ซึ่งนะตัวคุณเองก็เลยทำให้ยิ่งจากที่เราแบบว่าหวงความโสดเราเยอะเราก็ยิ่งไม่ค่อยที่จะรับนะคะเพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรมีมาคุยแต่ว่ายังไม่ใช่นะคะ ครึ่งเดือนหลังนะครึ่งเดือนหลังค่ะนะปัญหาเรื่องอื่นมันก็จะเข้ามาละนะคะนะที่มาพิจารณาก็มี <laughs> เห็นไหมคะนะด้วยภาพนะมีคนพยายามที่จะมาคุยพยายามที่จะมาจีบนะคะนะคนนี้ผลักออก <laughs> คนนี้ก็จะเข้ามาจังเลยอันนี้เขาก็ผลักออกมันก็เลยเหมือนกับว่ากลายเป็นว่า คนที่เรา รู้สึกดีก็ไม่เข้ามานะคะเราจะไปชอบเขาเขาก็ผลักเราออกนะคะหรือมีคนที่พยายามจะมาชอบเราแล้วก็ผลักออกมันก็เลยกลายเป็นว่าเราควรจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานเรื่องของการหาเงินความมั่นคงในชีวิตด้านอื่นมากกว่านะคะมันออกแนวนี้เนาะสำหรับคนโสดเอาเป็นว่าก็ยังโสดอยู่นะส่วนคนที่มีแฟนมีคู่ค่ะนะมีแฟนมีคู่ก็อาจจะนะเวลาที่มีให้กันนะคะก็อาจจะดูเหมือนกับไม่เยอะเท่าไหร่เพราะอะไรเพราะไพ่งานขึ้นมาเยอะแล้วไพ่เงินมันก็ยังดูเหมือนจะ มีปัญหาอยู่นะคะเวลาที่จะมาอยู่ด้วยกันเวลาที่จะมาเอาอกเอาใจดูแลกันอาจจะน้อยหน่อยนะคะนะแล้วก็ มีความรู้สึกเหมือนว่ามีอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะอาจจะเป็นคุณหรือเป็นแฟนคุณก็ได้นะเป็นคนที่ต้องคอยดูแลคนหนึ่งให้ส่วนอีกคนหนึ่งก็รับอย่างเดียวเลยนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะยังมีความไม่สมดุลอยู่เนาะนะแล้วก็ไหนจะปัญหาในเรื่องของเงินเงินทองทองอีกก็เลยอาจจะทำให้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันดูไม่ได้มีอะไรที่โรแมนติก ครึ่งเดือนแรกนะคะครึ่งเดือนแรกก็ ดูเหมือนงานก็เยอะงานก็หนักนะคะต้องทุ่มเทเรื่องของการงานนะอาจจะทำให้เวลาที่ใช้ร่วมกันเนี่ยน้อยนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของความหวาดระแวงด้วย นะบางทีก็แต่ถามว่า ต้องห่างกันไหมหรือว่าไม่สนใจกันหรือเปล่าทะเลาะไหมนะคะด้วยหน้าไพ่แล้วไม่ทะเลาะนะคะไม่ทะเลาะนะไม่ทะเลาะแต่ก็ยังมันไม่หวานมันไม่โรแมนติกนะคะแนะนำนะคะมีอะไรก็พยายามที่จะคุยกันนะคะพยายามคุยกันแล้วก็พยายามอย่ามีเรื่องที่จะปิดบังกันนะคะไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เนาะนะยังไงก็ ต้องควบคุมนะควบคุมในเรื่องของการแสดงออกด้วยนะคะต้องควบคุมในเรื่องของการแสดงออกนะคนเกิดปีมะโรงถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณอาจจะต้องพยายามที่จะดูแลเอาใจใส่แฟนให้มากขึ้นหน่อยนะคะต่อให้คุณรู้สึกว่าคุณดูแลเขาเยอะแต่คุณก็ ความเป็นผู้หญิงความเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะแฟนคุณเขาก็คาดหวังให้คุณดูแลเขานะคะนะส่วนผู้ชายปีมะโรงนะคะนะตัวคุณเองคุณต้องอาศัยแฟนนะคะต้องอาศัยแฟนต้องอาศัยคู่ครองของคุณนะคะให้แฟนคุณเป็น คนนำนะคะเป็นคนที่จัดการทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทุกอย่างจะดีนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าแฟนจู้จี้จุกจิกบ้างแต่ถ้าคุณให้เขาคุณทำตามเขานะทุกอย่างมันก็จะราบรื่น นะช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะงานก็เยอะนะเงินก็ต้องหมุนนะหลายสิ่งหลายอย่างนะอาจจะมีกระทบกระทั่งบ้างนะคะมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะมีการแบบว่านะใครคนใดคนหนึ่งก็รู้สึกว่าเอ๊ะนะอย่ามายุ่งกับฉันมากนะมีการห่วงพื้นที่ส่วนตัวนะไม่อยากให้แฟนมายุ่งวุ่นวายมากนะอีกฝ่ายก็อยากที่จะไปคุยอยากจะอยู่ด้วยนะคะอาจจะเป็นอารมณ์แบบประมาณนี้เนาะนะแต่ว่าก็ไม่ได้เสียหายนะคะไม่ได้เป็นอะไรที่จะต้องไปทะเลาะกันนะก็ใจเย็นๆกันแล้วกันค่ะพยายามแชร์พื้นที่นะคะหรือว่านะแชร์เวลาซึ่งกันและกันนะคะอย่าไปคิดว่าเนี่ยฉันเหนื่อยแล้วนะอย่ามาวุ่นวายอย่าจะมาเรียกร้องเอาอะไรกับฉันอย่าไปคิดในลักษณะนั้นนะคะต้องมีเวลาที่จะทำกิจกรรมร่วมกันนะคะบางคนทำงานเยอะทำงานหนักแต่ว่าก็ต้องไม่ลืมแฟนด้วยนะคะ ทีนี้มาดู การที่จะบางท่านบอกว่ามีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะโอกาสในการปรับความเข้าใจอ่ะจะกลับมาปรับความเข้าใจกลับมาคืนดีกันมีไหมไพ่มันไม่เด่นเท่าไหร่นะคะไพ่มันไม่เด่นเท่าไหร่นะการที่จะขออนุญาตแนะนำในเรื่องของการเสริมดวงเรื่องของความรักก็แล้วกันนะคะจากหน้าไพ่นะคะนะการที่จะมันต้องเป็นผู้ให้ก่อนจึงจะได้รับนะคะนะให้ทานนะคะให้ทานนะคะให้ทานทำบุญให้ทานกับคนที่ยากไร้นะคะอาจจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของความรักได้หรือบางทีถ้าพูดในแง่ คนที่ไม่ได้มีความเชื่อด้านนี้นะคะถ้าคุณอยากจะปรับความเข้าใจกับแฟนคุณคุณต้องเป็นฝ่ายให้ใจก่อนให้ใจให้อภัยนะคะ เป็นผู้ให้ความรักเป็นผู้ให้สิ่งดีๆนะแล้วคุณก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนกลับมานะคะ ทีนี้มาดูสุขภาพค่ะ สุขภาพแข็งแรงเลยค่ะนะคะสบายกายสบายใจนะคะนะอาจจะต้องพยายามที่จะ ไปเขาเรียกว่าไปใช้เวลานะกลางแจ้งอยู่ในสถานที่ที่อากาศบริสุทธิ์ให้ดีนะคะจะส่งผลดีต่อสุขภาพของคุณนะคะถ้าจะมีเจ็บป่วยก็จะเป็นเจ็บป่วยตามวัยอะค่ะนะแต่ควรจะอย่างที่บอกนะตามหน้าไพ่นะคะถ้าจะให้แนะนำก็คือการอยู่ในที่ที่อากาศบริสุทธิ์นะคะนะจะทำให้เราสบายใจสบายกายนะคะถือว่าโอเคมากๆนะคะดีค่ะ ดวงคนเกิดปีมะโรงนะคะกันยายน 2566 ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะโอกาสหน้ามาเช็คดวงกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ